สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ juggling ball นะครับ หรือการโยนบอลสามลูก หรือว่าผมจะเรียกว่าศิลปะการโยนรับสิ่งของนะครับ ก็ หลักๆของที่ต้องเตรียมเลยนี่นะครับ บอลสามลูก หรือมะนาวอ่ะ ลูกกอล์ฟอ่ะอย่างนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะใช้มะนาวแล้วกัน ก็ขนาดเอาพอดีมือนะครับ ก็ สำหรับการ juggling ball นะครับ จะมีหลักๆอยู่ทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกก็คือ การที่เราโยนบอลหนึ่งลูก ประมาณนี้นะครับ นี่คือ step ที่หนึ่ง step ที่สองก็คือการโยนบอลสองลูก อ่ะ step ที่สามนะครับ ก็คือการโยนบอลสามลูก และ step ที่สี่ก็คือ การโยนจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับ step แรกนะครับ ก็จะเป็นการโยนบอลหนึ่งลูกอ่ะ ก็จะโยนจากขวาไปซ้าย และจากซ้ายไปขวานะครับอ่ะ นี่นะครับ ฝึกจนชินนะครับ อ่ะก็จะเป็น step ที่สองนะครับ อย่างแรกเลยก็คือโยนจากข้างที่ถนัดก่อน และอย่างที่สอง จะโยนจากข้างที่ไม่ถนัดนะครับอ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ ข้างที่ถนัดก่อนจะเป็นข้างนี้นะครับ โยนโยนรับรับอ่ะ แล้วก็โยนโยนรับรับ อ่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ จะโยนจากข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ก็โยนโยนรับรับโยนโยนรับรับ อ่ะ แค่นี้นะครับสำหรับขั้นตอนที่สองที่ step ที่สามนะครับ ก็จะเป็นการโยนบอลสามลูกอ่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ คือข้างที่เราถนัดจะเริ่มก่อน และขั้นตอนที่สอง ข้างที่เราไม่ถนัดจะเริ่มก่อนนะครับ เรามาดูขั้นตอนแรกนะครับสำหรับ step ที่สาม อ่ะข้างที่ถนัดนะครับ ก็ให้จำว่าโยนโยนโยนรับรับรับนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตเลยนะครับโยนโยนโยนรับรับรับอ่ะ อีกรอบนะครับ โยนโยนโยนรับรับรับอ่าอย่างนี้ครับ ต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับข้างที่เราไม่ถนัดจะเป็นข้างซ้ายนะครับ ก็จะเริ่มโยนก่อน ก็คือดูเลยนะครับโยนโยนโยนรับรับรับอ่าเห็นไหม สลับ โยนโยนโยนรับรับรับอ่า นี่ครับสำหรับ step ที่สาม อ่ะมาถึง step ที่สี่นะครับ ก็จะเป็นการโยนบอลจริงๆนะครับ ก็ให้อ้างอิงจาก step ที่สามเป็นหลักนะครับ ก็ให้เริ่มจากข้างที่ถนัด จะถือบอลสองลูกและข้างที่ไม่ถนัดจะถือบอลลูกเดียวนะครับอ่ะ ก็จะเริ่มเลยนะครับ โยนโยนโยนรับรับรับอ่ะเหมือน step ที่สามนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องข้างที่ไม่ถนัดเริ่มก่อนโยนโยนโยนรับรับรับอ่า แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับโยนโยนโยนรับรับรับโยนโยนโยนรับรับรับอ่ะ แล้วเมื่อชินแล้ว ก็ทำต่อเนื่องเลยนะครับโยนโยนโยนรับรับรับโยนโยนโยนรับรับรับอ่ะอย่างนี้นะครับ อ่ะเห็นไหม ฮึบ ก็ นี่นะครับคือขั้นตอนทั้งหมด นะครับสี่ขั้นตอนด้วยกัน ฝึกหนึ่งจนชินสองจนชินสามจนชิน เมื่อทำสามสิ่งนี้ครบนะครับ step ที่สี่ สามารถทำได้ง่ายๆมากเลยนะครับผมใช้เวลาเพียงครึ่งวันก็สามารถทำได้แล้วนะครับ อ่ะมาดูอีกรอบนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับคนที่ทำไปแล้ว ฝึกหนึ่ง สอง สาม step ที่สี่จะง่ายมากเลยนะครับ อ่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ